วันนี้ครับเราเอาน้องม่อนมากินหญ้ากันแล้ว กินหญ้ายามเย็น อร่อยไหม งำงำวาบวาบวาบ กินใหญ่เลยครับทุกคน อื้อหืออร่อยอร่อยทุ่งหญ้าช่างเขียวขจีอะไรเช่นนี้ กินหมดไหมเนี่ย กินใหญ่ ขอบคุณมากเลยครับปัง อิ่มอร่อยกับซีเลอร์ ของสดๆกินไม่หมดไม่หยุดเลย มีหลายอย่างให้ผมเลือกเลยขอบคุณนะครับ เอาละครับทุกคน ม่อนกำลังอิ่ม อย่าลืมติดตามซีรีส์น้องม่อนกันด้วยนะครับ ถ้ามีเวลาเราจะมาถ่าย การดำเนินชีวิตของเจ้าตัวม่อน ให้ฟังกันครับ